สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนี้อยู่กับ MU 5501นะครับ งาน ปั่นนานะครับ กึ่งน้ำกึ่งโคกนะครับมาดูฝีมือเขาจะเนียนหรือไม่เนียน ตัวนี้จะได้เปรียบกว่ารุ่นอื่นหน่อยนะเพราะว่าโรตารี่มัน ค่อนข้างจะกว้างนะครับ2 เมตร 30ได้นะ2 เมตร 20หรือ2 เมตร 30ผมไม่แน่ใจ แต่2 เมตรกว่าอยู่นะ จะให้ดูผลงานเนียนๆนะครับ มาดูลายปั่นของเขาเขาก็จะเริ่ม วนซ้ายวนขวาเนี่ย วนรอบรอบก่อนแล้วก็แบ่งตรงกลางนะครับ บางคนถามว่าเขาปั่นให้กี่รอบมันแล้วแต่สภาพนานะครับ แล้วแต่สภาพดิน ถ้าดินมันสวยๆเนียนเนียนแล้วเขาก็จะปั่นรอบเดียวนะครับ ถ้าเราปั่นรอบเดียวแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่เนียนเราก็ซ้ำให้นะวนให้ จะสังเกตว่าการที่เขาปั่น นาเขาจะถอดใบดันออกนะครับ ลดภาระแล้วก็ทำให้เลี้ยวตรงมุมได้ เลี้ยวได้แคบ มุมแคบเลี้ยวได้ดี มาดูลายปั่นของเขานะ ไปใช้สูตรนี้บ้างก็ คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ เสียงโบลั่นๆนะครับ เทอร์โบเป็นของ M60 นะครับเขาบอกว่ามันทรงคล้ายกันแต่มัน ไม่เหมือนกัน 100% นะ เพราะว่าเขาเอาโบเดิมโบของ MU ไปทำ เสียงหวีดเสียงหอนมันไม่ดังนะไม่ดัง แต่พอเปลี่ยนเป็นของ M60 นี่เสียงหวานเลยครับ เทอร์โบก็ ใกล้เคียงกันนะ เกือบจะคล้ายกันนะครับแต่ไม่ 100% งงกัน แต่เสียงออกจากคนละอย่างนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ดินร่วนดีนะ บรรยากาศกำลังดีนะครับท้องฟ้าเปิด เหมาะแก่การ หว่านข้าวนะครับ ถ้าดินประมาณนี้จะเก็บได้ดีนะมันจะเนียน งานมันจะออกมาเนียนมากนะครับตอนเราปั่นเสร็จเนี่ย ไม่มีรอยแต่ถ้ามันแฉะมันก็จะปั่นยากอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ตอนแรกเราเริ่มจากข้างนะครับรอบนาเสร็จเราก็จะ แบ่งกลาง ก็จะเป็นการวน ขยายเรื่อยๆนะครับ บอกว่าสูตรนี้ก็เนียนหรือว่า แล้วแต่วิธีแล้วแต่ใครจะใช้นะครับ บางคนก็ปั่นแนวขวางนะครับแนวขวางลายไทย ลมแรงนะครับ เนี่ยมันจะมีตรงจุดที่มันแฉะมันหนืดหน่อยหนึ่ง ปีนี้เขาเปลี่ยนใบโรตารี่มาใหม่นะครับ ใบยาวๆเลย บอกว่าวันนี้ได้ประมาณ20ไร่แล้ว20ไร่กับเจ้า MU55 นะครับ ดูตามสภาพดินแล้วน่าจะได้ปั่นแค่รอบเดียวนะเพราะว่า มันสวยแล้วมันเนียนนะมันเนียน ว่าถ้ามีรอยอยู่มันจะเหลือรอยตรงที่มันเป็นน้ำนะ แฉะแฉะชื้นชื้น เขาบอกว่าปั่นไร่ละ270 บาทนะครับคิดเป็นแพ็คคู่นะครับ ไถ230ปั่น270นะครับ ก็ตกไร่ละ500นะครับ ทั้งไถและปั่นเนาะ นี่เทอร์โบเขาเสียงหวานเจี๊ยบนะครับ อีก2ร่องสุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นนาลึกนะครับนาค่อนข้างลึก เขาก็เลยเลือกใช้วิธีการปั่นแทนการไถกลบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าปั่นมันจะงอกได้ดีนะครับสำหรับนาที่มันลึก เจอฝนนะ พอเจอฝนมันก็ยังงอกไหว ถ้าไถมันจะไม่งอกนะถ้านาลึกนะมันก็แล้วแต่กรณีนะครับ แล้วแต่กรณีที่เราจะเลือกปรับใช้เอานะ โอ้เนียนนะ เนียนจัด น่าจะปั่นขวางให้ด้วยนะครับ มาดูเขาจะจบยังงานยังไง เกือบหมดทุ่งนะครับ เหลืออีกน่าจะ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะ น่าจะหมดนะครับ หวานเร็วนะครับปีนี้ค่อนข้างหวานเสร็จเร็วเพราะว่ารถเยอะ ไม่ต้องรอคิวนานนะครับ นะดูผลงานเนียนๆนะครับ ผ่านไหม ปั่น270นะครับ ผมว่าเนียนอยู่นะผ่านอยู่ ถ้าเป็นนาผมก็ ว่าผ่านนะ เนียนเนียน ปั่นลายตัดให้นะครับ ร่องสุดท้ายแล้ว เสมอไม่เสมอมันอยู่ที่การเกลี่ยดินไว้นะครับ ว่าปั่นมันก็จะเสมอแค่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวร่องสุดท้ายนะมาดูเขาจะวนแล้วจะขึ้นเลยไหม เพราะว่า มันเนียนนะไม่ต้องถึง2รอบหรอกรอบเดียวก็ สวยแล้วแหละ ได้เปรียบที่โรตารี่มันกว้างนะครับก็เลยทำให้ปั่นเสร็จเร็ว รอบหนึ่งมันได้หน้ากว้างเยอะนะครับ ถอยอีกแล้ว นี่แหละก็ถามว่าใส่กระจกเยอะแยะมองไม่ได้สักอันเลย กระจกมันไม่ได้ใส่ไว้มองนะ สูตรไหนวะ แล้วทำไมเขาไม่ปั่นวนมา อาจจะเก็บให้มันเป็นรอบสุดท้ายแล้วมันขึ้นมาเลยนะ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ แต่เราอยากให้ดูว่า ตั้งแต่เริ่มจนเสร็จมันจะ ออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สวยไม่สวยชอบไม่ชอบแล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณาเอาเองนะครับ แต่เจ้าของนาไม่มีปัญหานะผ่าน ร่องสุดท้ายรอยสุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้น การถอยเก็บมุมก่อน เรียบร้อยนะครับ14 นาที หน้านี้ อ่ะเดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ